แล้ววันนี้นะคะในหลายพื้นที่ก็ได้มีการแห่เทียนพรรษาตามประเพณีกันนะคะเช่นเดียวกับที่คลองลาดชะโดอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะก็มีการจัดแห่เทียนพรรษากันทางเรือนะคะ
คุณณัชนนท์ อาภาศรีรัตน์เหยี่ยวข่าวเจ็ดสีของเรานะคะจะบินพาชมความสวยงามค่ะของขบวนแห่ทางเรือนะคะติดตามได้จากรายงานนี้ค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้เหยี่ยวข่าวเจ็ดสีบินอยู่เหนือคลองลาดชะโดในอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับพาคุณผู้ชมมาดูประเพณีการแห่เทียนทางเรือนะครับซึ่งปีนี้เองมีการจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่แล้วก็มีเรือเข้าร่วมขบวนถึงหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ลำอย่างที่คุณผู้ชมเห็นด้านหลังของผมตอนนี้แหละครับ
ประเพณีแห่เทียนพรรษาทางน้ำของเทศบาลตำบลลาดชะโด ปีนี้ถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ และนับเป็นครั้งที่หกแล้วนะครับ โดยปีนี้มีเรือเข้าร่วมขบวนแห่ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ลำ ถือว่ามากที่สุดนับตั้งแต่มีการจัดงานมา เพื่อตอกย้ำวิถีชีวิตริมสองฝั่งคลอง โดยเรือทุกลำที่เข้าร่วมขบวนแห่จะถูกประดับประดาด้วยดอกไม้หลากหลายสีสัน อย่างสวยสดงดงามเลยทีเดียวครับ รวมถึงเรือแนวแฟนตาซีอย่างนี้แหละครับ ที่มาช่วยสร้างสีสันให้กับขบวนแห่ได้ไม่น้อยเลยทีเดียวครับ งานนี้เริ่มตั้งขบวนกันตั้งแต่เช้าบริเวณหน้าตลาดลาดชะโด และเริ่มทยอยแห่ผ่านบ้านเรือนริมสองฝั่งคลอง เพื่อให้ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวได้ชมความงดงาม โดยเรือทั้งหมดจะกลับลำตั้งขบวนใหม่อีกครั้งที่บริเวณหน้าบ้านคุณป้าลิ้นจี่ครุฑาพันธ์เพื่อล่องกลับมายังวัดลาดชะโดและวัดจักรราช จุดหมายปลายทางในการนำเทียนพรรษาไปถวาย รวมระยะทางกว่า สองกิโลเมตรครับระหว่างสองข้างทางได้รับความสนใจจากชาวบ้านและนักท่องเที่ยวจำนวนมากที่หลั่งไหลมาชมความงดงามและเก็บภาพเป็นที่ระลึก ส่วนอีกหนึ่งสีสันของประเพณีแห่เทียนทางเรือครั้งนี้ นอกจากจะได้สัมผัสกับกลิ่นอายของความเป็นวัฒนธรรมท้องถิ่นที่ยังคงรักษาไว้ได้อย่างเหนียวแน่นแล้ว ผู้ที่มาเยี่ยมชมยังได้สัมผัสกับความไพเราะของเพลงเห่เรือพื้นบ้านลาดชะโด ที่ยังคอยขับกล่อมระหว่างขบวนแห่เรืออีกด้วย ส่วนเหตุผลที่ต้องแห่เทียนทางน้ำก็เนื่องมาจากชุมชนลาดชะโดแห่งนี้มีคลองลาดชะโดไหลผ่านทั่วถึงกันทั้งตำบล สมัยก่อนก็ใช้การเดินทางด้วยเรือนี่แหละครับ ชาวบ้านในชุมชนแห่งนี้ทุกคนล้วนพายเรือเป็น มีเรือแจวกันทุกหลังคาเรือน แต่เหตุผลที่สำคัญที่สุดคือ ชาวบ้านทุกคนต้องการที่จะดำรงรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม และเก่าแก่นี้เอาไว้ ให้ยังคงมีอยู่สืบทอดไปยังชั่วลูกชั่วหลานและยังสะท้อนให้เห็นว่าความเชื่อความศรัทธาของคนไทยที่มีต่อพระพุทธศาสนา และวิถีชีวิตสองฝั่งคลอง ยังคงเป็นสิ่งที่สามารถเติมเต็มซึ่งกันและกันได้อย่างลงตัว สมกับคำกล่าวที่ว่าสายน้ำแห่งชีวิตลิขิตวิถีลาดชะโด ณัชนนท์อาภาศรีรัตน์ เหยี่ยวข่าวเจ็ดสี รายงานครับ